สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Camry นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับภายในติดตั้งชุดไลอดใจรอครับสักครู่เดียว สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Camry เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้านะครับต้องการในส่วนของ Google Map นะครับแล้วก็ YouTube นะครับนี่คือหน้าจอเดิมของ Camry นะครับ เอฟ เอ็ม ครับ นี่ครับ ดังเบาก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ส่วนของระบบ interface android ครับสลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับแอปพลิเคชันเลยครับ ก็จะมี Google Map นะครับ YouTube นะครับ Google Map ครับแผนที่นำทางครับ สยามพารากอน สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ ก็จะมีทุกคอนเทนต์เลยครับ อันนี้คือความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะครับนี่ครับ มีรายการ ชมมากมายครับ The Voice Thailand นะครับก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เช่นเดียวกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ
By Samsung Galaxy Note สิบและ
นี่ครับดังเบานะครับเหมือนเดิม
The Face Shop สนับสนุนโดย
ครับ
Whoa, oh, oh, oh. How you doing, sexy ladies? Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé.
สามารถนะครับเลือกชมรายการอื่นต่อได้เลยครับ
Ay, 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 ay. Whoa, oh, oh, oh. High music, high flow. Now listen.
split screen ได้ด้วยครับ
Taki taki, quiero un besito un aquí, Buta plata como Nagasaki.
แบ่งได้สองหน้าจอครับ
Prende los motores Kawasaki, Calentito de Yankee, llegaron los Anunnaki, no le baje.
เลื่อนใหญ่ เต็มจอเลยครับ
Booty sobresale de tu traje, traje panchecito pa' que nene no trabaje.
โอเคครับเดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปครับส่วนต่อไป MX Player ครับเป็นไฟล์เพลงไฟล์หนังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูสักหนึ่งเรื่องครับ
Gotta go fast.
Twenty minutes ago, an energy surge knocked out power across the
ทัชสกรีนนี่ ลื่นปื๊ดเลยครับท่านผู้ชมครับ
How much longer? I can't breathe in here.
Do you have your child?
โอเคครับ ในส่วนของโหลดแอปเพิ่มนะครับ เรียกว่า Google Play Store นะครับ ในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ โอเคครับ ยังคงติดเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งลำลำดีแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ ศูนย์หกสาม สี่เก้าแปด หกหนึ่งหกแปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มีบริการพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ นี่ครับ ทุกจุดเลยครับ คันนี้นะครับ ได้ทำการติดตั้งในส่วนของระบบ interface Android ครับ ข้างในเลยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ด้านหลังด้วยครับ โอเค เรียบร้อยครับ